สงครามลูกหนังโต๊ะเล็ก รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีเริ่มขึ้นแล้ว โรงเรียนบ้านแสนแก้วหนองคูไซ โดยการนำของผู้อำนวยการบรรจบบัวพันธ์ คุณครูอุริสากลมเลี่ยม ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่สามหมู่สิบหกหมู่สิบแปดแอดเจ๊บางกุ้งสดตาชิดกาแฟโบราณ ร้านอภิรักษ์กับข้าวเช้า เฮียลามไก่บ้าน บริษัทบัวลาทัวร์